สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อเลขครับ อ่าตัวเลขที่ผมมาสถานที่แห่งนี้ครับก็คือวัดถ้ำผาไส้เนาะครับ วัดถ้ำผาไส้ที่ผมจุดธูปได้ อ่าหนึ่งเจ็ดสามครับ นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็ อ่ามีหลายหม่องครับที่ที่อ่าเลขมันเข้าเนาะครับเข้าตรงๆเลยครับอ่าเลขครับกับเข้าคือกันครับที่เพื่อนให้มาเจ็ดหนึ่งครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ เลขกับเขาครับ ผมก็เลยมาขอโชคขอลาภตามต่อของวัดวันที่ สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อีกครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมมา อ่าเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับ ว่ามื้อนี้อ่าสถานที่แห่งนี้เฮาสิได้เลขใดกันครับ นี่ครับบริเวณถ้ำเนาะครับ นี่ครับสูงครับถ้ำครับ ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปจุดธูป แล้วก็กราบพระครับ ครับมื้อนี้มากับกบหน้าคือเก่าครับ กบหน้าเป็นโซเฟอร์ครับรถให้ครับ นี่ครับ อันนี้อยู่ใต้ใต้ถ้ำครับ เย็นสบายดีครับนี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคมชัดลึกในวันนี้นะคะ เราเรียกว่าตุ๋นหลอกโอนเงินภาคสองที่บอกว่าภาคสองเพราะว่าคดีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่คนที่ทำเรื่องนี้แม้ว่าจะเคยถูกดำเนินคดี แต่พอถูกให้อภัยไม่เข็ดค่ะ เราไปทำอาหารเราไปเที่ยวเราก็โพสต์ให้เพื่อนๆเราเห็นแบบนั้นเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ชอบโพสต์อะไรที่ที่มีประโยชน์เหมือนการการเรียนการทำงานการ ใช้ชีวิตทั่วไปที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับคนที่เขาอ่าน
ค่ะแล้วก็โพสต์ของเรานี่ปกติเปิดสาธารณะไหมหรือว่าจะมีแต่เพื่อนๆที่เห็น
ใช่มีทั้งเปิดสาธารณะแล้วก็มีทั้งเปิดเฉพาะเพื่อน
ค่ะ
ค่ะช่วงไหนที่เราคิดว่าเราอยากจะเปิดเผยเราก็เปิดเช่นการโชว์ขนม
ค่ะ
การโชว์อาหารต่างๆ
อ๋อชอบทำอาหารด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบชอบชอบแจกขนม
ค่ะ
กับบุคลากรทางการแพทย์กับคนที่เขา
ค่ะ
ที่เขาไม่สามารถ ที่จะมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าที่เราอยากสวัสดีค่ะคุณแน็กคะ
ค่ะ
ที่คุณแน็กไปเป็นพยานปากเอกเพราะว่าคุณแน็กรู้จักกับคนที่ทำเรื่องหลอกลวงนี้ใช่ไหมคะ
รู้จักค่ะเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อแล้วคุณแน็กได้ร่วมอยู่ในกระบวนการหลอกลวงด้วยไหม
ไม่ค่ะไม่ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่แล้วก็เลยออกมาบอกว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องเลยบริสุทธิ์ใจเลย
ค่ะแต่ว่าเราก็คือถูกใช้ถูกเอาชื่อไปใช้เป็นบัญชีม้า
ใช่ค่ะ
อืมเรื่องของบัญชีม้านี้คุณผู้ชมต้องฟังดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคนที่หลอกลวงแชร์ต่างๆนี่ก็ใช้บัญชีม้ากันเยอะเหมือนกันด้วยอาคุณโบนัสเล่าให้ฟังว่ามันเรื่องยังไงคุณโบนัสถึงมาโพสต์เรื่องราวของตัวเองแล้วก็แชร์กันไปมากมายในโลกออนไลน์ค่ะ
คือจริงๆแล้วเรื่องอยู่ว่าเมื่อปีที่แล้วอะค่ะโบนัสก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปเพราะว่า เพราะว่า
ครับท่านผู้ชมครับ อ่า ผมก็สวัสดีครับอ่าผมเขยอีสานครับท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้ผมก็สิพาท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะครับมาขอโชคขอลาภ อ่าก็คือมาตามต่อครับตามต่อโชคลาภนั่นล่ะครับ จากวัดถ้ำผาไซครับสถานที่แห่งนี้ก็คือผมก็กับผมนาครับมาขอโชคขอลาภในงวดที่ผ่านมาเนาะครับอ่าสำหรับตัวเลขก็เข้าหลายที่ครับ หลายหม่องครับ ผมก็เลยอยากพาท่านผู้ชมมา ขอ โชคขอลาภอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าก็คือสำหรับตัวเลขที่ ผมจำได้เนาะครับ ที่เขาเนาะครับก็มีอ่าที่ผมขอจากปู่ฤาษีแล้วก็หลวงตาแดงเพิ่นก็ให้มาตรงเลยครับ
อืม แล้วก็มาสี่หก สี่เก้าเก้า
ไป
เลขเลขงวดนี้เลขอะไร งวดนี้เป็นแปดสี่สามสอง
ครับ
อืม
อ่า
ไฟฉายส่องให้โอ้งามแฮง
ครับ ท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขปฏิทิน ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับณวันณวัดถ้ำผาไซครับ มาตามต่อเลขปฏิทินครับเผื่อมันมาเนาะครับ
งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะ
งวดที่แล้วบ่เข้า
แม่นงวดที่ผ่านมาบ่เข้าอาจสิมางวดนี้ก็ได้ครับ
งวดที่แล้วเนาะยังงามเนาะบ่ว่าจะเป็นห้าเก้า
เก้า
ห้าหก
หกเจ็ด
อืม
ก็บ่มา
อืม
หกเจ็ดบ่มา
บ่บ่มา แต่ถึงว่าวันที่
งวดนี้
สิบหก นี่อาจสิมาก็ได้
งวดนี้เลขยังครับนี่ชัดๆแฮงบ่ต้องแต่แปลยากเลย
มีแปดสี่
อ่าเห็นบ่ แปดสี่
นี่ครับ แปดสี่สามสองครับนี่ชัดเจนเลยครับ
เบิ่งง่ายแฮง
อืม
แปดสี่สามสองนะครับ
ครับ
อืม
อาจสิมางวดนี้ก็ได้ครับ
อ่า
ที่มาแปดสี่
เป็นแค่แนวทางได้ครับนี่งวดนี้ครับ
แปดสี่สามสอง
สี่สามแปดสอง
สี่สามสามสอง แปดสองเออพิจารณาบ่ครับง่ายๆแปลบ่ยาก
เราคนเรา เราบูญสำหรับ
อันนี้งวดงวดล่วงหน้า
อันนี้งวดล่วงหน้า
หนึ่งพฤศจิกา
เลขหยังนี่ สี่
สองสี่
สองสี่เก้าสาม
สองเก้าสามแม่เราเห็น
สองสี่เก้าสาม
แล้วก็ แล้วก็ สี่เก้าสาม
สี่
สองหนึ่ง
เออ
สองหนึ่งสองสาม
สองหนึ่งเก้าสาม
สี่สองสาม
แม่นบ่
พิจารณาเบิ่งครับ เลขปฏิทินมันก็เคยเขาเนาะสามตรงตรงตรงเป๊ะ
ใช่โซ เข้ามางวดไอ้
เข้ามาหลายงวดแล้วก็มา
เข้าสองงวดติด
อืม
ก็แล้วก็เว้นงวดเมื่อกี้ว่าเขา
อืม
อืม
ลองเบิ่งค่ะงวดนี้มันสิออกเนาะ มันเป็นมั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 นเพิ่งผิดแค่งวดเดียว
มัน มันเว้นเว้นมาแค่งวดเดียวครับ
ใช่เดี๋ยวเผื่อมันจะออกเป็นงวดวันที่สิบหกนี้เผื่อมันจะถูกเนาะ
อืม เดี๋ยวเบิ่งนี่
เพื่อเพื่อจะเข้าบ่ทายอย่าอย่ามันออก
แม่น
ใช่
นี่ครับงวดที่ใกล้สิถึงนี่ครับ วันที่แปดสี่สามสองครับชัดเจนเลยครับอย่าลืมตัดซื้อนำเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับดีเลขงามครับ งวดของวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับปฏิทิน
ขอขอตอนครับ มันมันเขาขอต่อไปแต่ดูว่าเขาลงมา
เผื่อมันออกนะจ๊ะ
อืมเดี๋ยวมันออก เดี๋ยวมา
เอาเอากลับมาก่อนเอามือ
ครับสำหรับเลขปฏิทินเนาะครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของวัดถ้ำผาไซเนาะครับ
ปฏิทินจีน
ครับปฏิทินจีนนะครับ
ของ
ก็คือผมก็มาตามต่อให้อีกครับ
ของของหลวงของหลวงตาที่เล่าให้ฟัง
เนาะเพื่อมันมาเนาะครับท่านผู้ชม
ให้ ให้บอกเลขตรงนั้น
อ่าสำหรับท่านผู้ชมที่เขามารับชมเนาะครับก็ขอให้โชคดีเด้อครับ
ผมก็ใส่ มีครับมีเจ็ด
อ่ามันมันมันครับสมปรารถนาทุกๆคนครับของวันวันที่สิบหก
ตรงกันเลย ตรงกันกับของหลวงตาแดง
ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสาธุสาธุสาธุครับ
แต่ว่างวดงวดเมื่อกี้มีหนึ่งเจ็ดแต่ว่ามันเป็นเลขหลายตัวนะครับที่ว่าให้ไปดูนะ <laughs> มันมีเลขหลายตัว